สามตัวนี้แล้วแล้วเขาฟังเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vios Channel ครับ
เป็นเขาฟังเลยทอด
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vios Channel ครับผม
เขาทำงานโทษน้ำเนี่ย
ก็มาวันนี้ก็ มารวมญาตินะครับผม รวมญาติครับบรรยากาศช่วงเวลาบ่ายสองบ่ายสาม ดีครับวันดีครับดี นะ
สวัสดีค่ะ
นะฤาษีน้อยป่ะ นะชื่ออะไร
ฤาษีน้อยค่ะ
วันนี้ เกิดอะไรขึ้นถึงมาที่บ้านนี้บ้านนานาสวน
อืมอ่ะ อืม
หืม
หลานชายมา
อืม
อ่าดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้มา
อืม
ที่บ้าน พาครอบครัวมา มาทำอะไรนะ
อ่ะมาเยี่ยม มาเยี่ยมพี่น้องญาติพี่น้องตัวเองครับ
ฮะ ญาติพี่น้องตัวเองนะครับผม อืมมาเยี่ยมญาติพี่น้อง
นี่ยาย
มาถามกูกูที่ว่างในวันเนี้ย
ฮะ
อ่า
ร้องเพลงนะเจ้า ร้องเพลงสักเพลงหนึ่ง อ่าอันนี้ก็ยายนะฮะยาย อายุเก้าสิบสองเลยนะครับผม
เพื่อกูร้องเพลงดูเลยเถอะ
เอาบ่อยากได้ติปบ่
อืม
เออได้ติปเป็นพันไม่ได้
มา
<laughs> เอา
สูง สูงกว่าเท่า
เราได้เป็นพันเลยเนี่ยนะติปนะ
เออ
แล้วอย่าลืมเนี่ยเงินแบงค์ร้อยอีกต่างหาก
เออ
เออถ้าร้องเพลงมาพอเนี่ย
พันนะหมดแล้วมีใบร้อยอีกต่างหาก
ต่างหากอีก
แถมอีก
อืม เห็นบ่ เอฟ ซี เขาเห็นน่ะ
อืม
ร้องเพลงพอเขาให้ติปตัว
อืม
อืม ก็แล้วจะกลับมาวันไหนกลับไปวันไหน กลับ มาเมื่อนี้แล้วกลับ วันไหน
เก้าหมื่นหมดแล้ว
เมื่อนบ่อืม
เออหมื่นแวะไปหาพี่สาว
อืม
เออที่บุรีรัมย์
เออหายโอบุรีรัมย์
เออ ไปเข้าดาวก่อน
อืม
เออเข้าดาวสักมือสองมือ
อืม
จังกลับชลบุรีไปเฮ็ดงานนี่
อืม กูฝากของกันเด้อของอยู่นั่นกูหารถปิกอัพไปเอา
โอ้
<laughs> ของไง
อย่ามาฝากขอจนมุนหมดแล้วมั้ง
ฮะ
อืม
โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยไปเอา
เออ ก็เห็นบอกว่าจะเอารถไปฮะไปอยู่
อืม เดี๋ยว
เห็น
ไปมึง อันนี้ ใครเอ่ย ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่ออะไร
ชื่อปอนค่ะ
ปอนน้องปอนอ่า
ปอน
พ่อชื่ออะไร
ชื่อไก่
ชื่อไก่ <laughs> อ่านี่โตเป็นสาวแล้วนะตั้งแต่เด็กๆโตเป็นสาวแล้วน้องปอนนะ
ใหญ่ได้ฟอง
เออ เออ
เลือดตรงนี้ไหล
อันนี้ก็เป็น ลูกสาวน้องชายนะครับผมก็ไปตามหา ไอ้ทอมมี่ทอมมี่ ทอมอินดี้ไปไหนเนาะ อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ฮะ อะไรนะ ชื่ออะไรนะครับพูดใหม่ ชื่ออะไรครับ หืม ชื่ออะไรครับ
ย
อะไรนะเกมเกม
น้องเกมครับ
น้องแกม น้องแกม น้องแกมเหรอ น้องแกมเหรอ น้องแกม พ่อชื่ออะไรครับ หืม แม่ชื่ออะไรครับ แม่ชื่ออะไรครับ หืม แม่ชื่ออะไรครับ
ให้
ฮะ
ให้
อ๋ออะไรจะช่วย หนูกี่ขวบแล้วครับ หนูกี่ขวบแล้ว หืม กี่ขวบแล้ว
งงเลย
<laughs> งงเลย งงเลย อันนี้ก็เป็นแม่ครับนะ ล้างจาน เมื่อกี้ว่าจะล้างอยู่มาล้างแทนแล้วฮะกลับมา เผลอหลับไป ไปเล่นน้ำไหมครับ เล่นน้ำไหมครับ ไปเล่นน้ำไหมครับ
เรียนนะ
หืม อืม
เล่นนะด้วย
เดี๋ยวรอแม่สักครู่นะคะ
อืม
เดี๋ยวแม่ล้างชามเสร็จก่อนเดี๋ยวแม่พาไปเล่น
อืม
จริงเหรอ
ครับ รอสักครู่นะ
อันนี้ก็เป็นภรรยาของน้องชายนะครับผม
รอได้
ลูกลูกชายคนเล็ก ดูแม่ครับผม จะมีการสระน้ำครับผม ไปดูสวนผักที่บ้าน แกอยู่ไหมเนี่ย นี่สวนผักที่บ้านนะครับก็ปลูกขายอะ ปลูกขาย ต้องรดน้ำ ต้องรดน้ำ ลมเย็นดี แปลง ปุ๋ยคอกป่ะแม่ เฮ็ดแปลงต่อไปป่ะเนี่ย หืม
บอก
หืม รดน้ำให้ดินมันชุ่มซื่อป่ะ
ต้องเห็นว่ากูปลูกของกันดิอืม เรามาระวังเงินน่ะ ไปมืออื่นเด้
ยังไม่ได้ออกไปเลยบ่มิน ไปเมือน
อืม ไปสิพาไปมืออื่น
ไปจังเศร้าบ่
อืม
อืม นี่รดน้ำแปลงผักนะครับผม ทำต่อไปนู่นนะฮะ อ๋อเครื่องบินมา มะเขือฮะ ต้นมะเขือ ช่วงยามบ่ายๆครับผม คลิปนี้ ต้นพริก พริกขี้หนูพริกขี้หนู น้ำใช้ดูดน้ำจากนี้นะครับ น้ำสระ ดูดน้ำสระขึ้นไปรดน้ำต้นไม้เอ้ยรดผักสวนต้นผัก เดี๋ยวต้องซื้อ อยากกินปลาต้องซื้อตะข่ายดักดีกว่า คลิปนี้ก็ชมบรรยากาศที่บ้านวีออสนะหาไอ้ทอมเดอะอินดี้ไม่เจอ ไปนอนไหนรู้ตอนกลางคืนมันจะมา แมว หาไม่เจอเลย กับคลิปนี้ก็ขอลงเพียงแค่นี้ครับมาดูบรรยากาศที่บ้านวีออสเด้อบ้าน บ้านสวนนาที่วีออสนะครับผมนะ แล้วก็มีน้องชายมานะครับน้องชายก็มา พามาทำธุระนะฮะ พา ภรรยาพาลูกมาครับผม แล้วก็มี น้ามียายมาด้วยครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอเพียงลงลงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ ให้ด้วยนะครับมาครับสวัสดีครับบ๊ายบาย Vios Channel.